สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็มา เริ่มทำความสะอาดเครื่องตัดหญ้าครับใช้งานมาหลายวันนะครับท่านผู้ชม นี่หน้าตาเขาจะนี่นะครับจะมีพวกเศษหญ้าพวกนี้เกาะตรงนี้นะครับท่านผู้ชม คือเศษหญ้าเนี่ยครับ ขึ้นมาเกาะเต็มหมดเลยครับ ด้านนู้นอีกครับหัวน็อตอะไรตรงนี้ครับนี่ครับต้อง ทำให้เราไม่รีบล้างนะครับหลายๆวันจะล้างไม่ออกครับท่านผู้ชม ล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยสกอตไบรท์ทาเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ต้องมันขยันครับขยันขันออกครับทำไมอย่างนั้นเขา จะโดน เศษหินเศษทรายล็อกน็อตครับแล้วก็จะขันน็อตไม่ออกครับท่านผู้ชม แล้วก็ขันน็อตแบบนี้ออกครับ ขัน เราขันบ่อยๆครับมันก็จะ น็อตพวกนี้มันก็จะไม่ล็อกนะครับ แล้วก็ ชุดนี้มันจะเป็นแบบนี้แป้นแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ล้างครับท่านผู้ชมขันน็อตด้วยก่อน ขันน็อตเสร็จแล้วเราก็จะล้างเขาครับทำความสะอาดเขาครับท่านผู้ชม เจ้าตูบร้องครับ <laughs> เจ้าตูบจะมาทำงานด้วย <laughs> อ้าวขันเข้าไป นะครับ นี่ครับต้องล้างครับไม่ล้างไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันติดครับติดเยอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะ ออกง่ายครับเวลาเราล้าง เขาติดแค่วันสองวันเนี่ยล้างออกง่ายครับ นี่ครับล้างแบบนี้ครับ อย่างนี้ถ้าเราล้างแบบนี้มันก็จะ น็อตเขาก็จะไม่ล็อกไม่มีโอกาสได้ล็อกครับ เพราะว่าที่เขาล็อกเขาโดนขี้เกลือเกาะนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็มา ล้างเจ้าตัวนี้ครับ นี่ขนาดว่า ผ่านมาแค่งานเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ วันเดียวเองครับ เขาเริ่มเกาะเต็มเลยครับ อ้าว ล้างแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ผมไปทำงานเมื่อวานนี้นะครับผมยังเกาะเต็มมาเลยครับ รอ ให้เขา มันเกาะแน่นครับยังไม่ออก ต้องเอาน้ำรดให้เขา แบบว่า ซับน้ำเดี๋ยวก็ออกง่ายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้ครับ เราก็ต้อง เอาน้ำราดก่อนครับ ทำไมอย่างนั้นล้างไม่ออกครับท่านผู้ชม ให้เขาโดนน้ำก่อนครับ โอ้ ติดเยอะเลยครับ โอ้ถึงไม่ถึงมือ ถึงไม่ถึงมือดูติดน้ำครับเป็นสนิม เราก็จะ การทำความสะอาดของเครื่องตัดหญ้าก็ มีเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>